เท่าที่รำพันมาเนี่ยนะฮะ
นะฮะ
ใครเป็นผู้แพ้ใครเป็นผู้ชนะ
เราเนี่ยผู้ถามแพ้
ก็นั่นสิ ถ้าเราเกิดมาเราอยากจะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะใช่ไหม
เราอยากชนะแต่เราแพ้ทำอะไรเขาไม่ได้ฮะเขาใหญ่กว่า
อ่าเปล่านี่เข้าใจความแพ้ความหมายของคำว่าแพ้และชนะยังไม่ถูก
ครับ
นั่นมันแพ้ตามภาษาคน
ครับ
ตามภาษาคนภาษาทางโลกก็คือว่าถ้าไม่ได้อะไรอย่างใจคือผู้แพ้แต่อันที่จริงดูไปให้ลึกๆแล้วเนี่ย เราได้หรือเปล่า
เราได้ฮะ
ก็เราได้
เพราะเราทำความดี
เราใช่เราไม่ได้ขาดทุนเลย เรากลับได้รับความยกย่องได้รับความเห็นใจจากเพื่อนฝูงเราได้เราอาจจะได้มิตรสหายขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยทำไมไม่นึกถึงสิ่งที่เราได้นี่บางคนคือคนส่วนมากก็ได้มักจะไปนึกถึงไอ้สิ่งที่ตัวเสีย แล้วพอเสียไปสักหน่อยละแม้คิดว่าสูญเสียมากทั้งๆที่ไอ้การเสียอันนั้นนี่มันไม่ได้ทำให้เราลดอะไรไปเลย
ครับ
เรายังคงได้อยู่น่าจะคิดมองในแง่นี้มากกว่า
ครับ
และการที่เราจะไปหมดกำลังใจจนไม่อยากทำอะไร ตอนนี้ใครล่ะเสีย
เราเสีย
ก็เราอีกนั่นแหละ
เราเสีย
เห็นไหมทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้เราเสียอย่างนั้นเพราะถ้าเสียนี่ก็คนที่เขาไม่ให้เราเนี่ยเขาพูดได้เลย
ครับ
ใช่ไหมคะเห็นไหมล่ะมันอย่างนี้เราถึงให้ไม่ได้ มันก็กลายเป็นจริงอย่างเขาไปซะเอง
โดนกระหน่ำซ้ำเลยฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ควรควรจะต้องรักษากำลังใจถ้าอยู่บนหลักของความถูกต้องตลอดไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและวันหนึ่งเราจะเห็นผลของกฎอิทัปปัจจยตาที่ไม่เคยเลือกที่รักมักที่ชัง
ครับ
ไม่เคยมีอคติเรียกว่า แฟร์น่ะกฎอิทัปปัจจยตานี่แฟร์ต่อทุกคน
ครับ
ตลอดไป
แล้วทำไมหลายคนจึงอยากได้สองขั้นกันนักกันหนาถ้าอย่างนั้นบางคนบอกว่ามันเลิกซะไม่ได้เลยฮะ
ที่จริงน่าจะเลิก น่าจะเลิก
ครับ
เพราะว่าเรื่องถ้าหากว่าการปฏิบัติวิธีการให้สองขั้นอย่างนี้มันไม่ใช่เป็นการให้แก่การกระทำที่เป็นพิเศษหรือการกระทำที่เกิดประโยชน์ที่สุดและก็ดีที่สุดแต่เป็นการให้อย่างชนิดหมุนเวียนกันไป
ครับ
เพื่อรักษาหน้ารักษาน้ำใจโดยเฉพาะก็คือรักษาเก้าอี้หัวหน้านั่นนะเพราะว่าถ้าได้เวียนกันไปเขาจะได้ไม่เกลียดเรา
ครับ
ถ้าเราไม่ให้แต่คนที่ทำงานดีเดี๋ยวคนที่ทำงานไม่ดีขี้เกียจไม่เคยได้ไม่เคยได้ก็จะมาเกลียดชังเรานี่เห็นไหมอัตตาความเห็นแก่ตัวของคนที่เป็นหัวหน้าเอาตัวรอดไว้ก่อนให้เก้าอี้ฉันมั่นคงก่อน
อืม อืม
นี่เห็นไหมธรรมะมันไม่หนีมันไม่หนีเรื่องของธรรมะ นี่เป็นเห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นจึงได้กระทำอย่างนั้น
ครับ
ฉะนั้นอันนี้เราจึงไม่ควรที่จะไปยอมแพ้แล้วก็ไม่ควรที่จะเอาให้มีการให้สองขั้นด้วยเหตุผลอย่างนั้น
ครับ
แต่ถ้าให้สองขั้นเหมือนอย่างในสมัยก่อนหรือไม่ต้องสมัยก่อนหรอกตามจรรยาบรรณที่ยังคงมีปรากฏอยู่ ขอให้ถือจรรยาบรรณเป็นหลักเกณฑ์ถือจรรยาบรรณเป็นมาตรฐานและเสร็จแล้วก็ดำเนินการตามนั้นการให้สองขั้นยังมีความหมายแล้วก็ยังมีค่าและใครได้รับก็รู้สึกว่าเออเรานี่ มีมีคุณค่าในตัวเอง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเออมันถึงคราวถึงตามันก็เหมือนกับไอ้จิ้มอะ
ฮะ
จิ้มสลากอะไรไปเออเผอิญมันจิ้มถูกคราวนี้มันก็เลยเป็นของเรามันไม่เห็นมีค่ามีราคาเพราะฉะนั้นการที่ หน่วยงานใดก็ตาม นำไอ้การให้สองขั้นมาดำเนินด้วยวิธีนี้ก็หมายความว่าหน่วยงานนั้นน่ะโดยเฉพาะหัวหน้างานของหน่วยนั้นกำลังลดมาตรฐานแล้วก็ลดคุณภาพของการทำงานของหน่วยงานของตัวเองนั่นก็คือลดประสิทธิภาพในการทำงานของคนทำลายศักยภาพของคนในที่ทำงานของตัวเองด้วย
ครับ
และในที่สุดก็คือทำลายเก้าอี้ของตัวเอง
ครับ ทำไมจึงไปบอกว่าเจ้านายเห็นแก่ตัวได้ไงในเมื่อ ก็สมมติว่าลูกน้องคนนี้โปรดปรานรับใช้อยู่ใกล้ชิดเนี่ยก็ต้องให้คนนี้จะไปให้คนอื่นได้ยังไงอย่างเงี้ย
อ้าวก็เนี่ยสิเห็นแก่ตัวไงเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวแต่ไม่ได้เห็นแก่การกระทำ
อืม ครับ
ว่าถูกต้องหรือไม่
อืม
คือเห็นแก่ไอ้ตัวตนที่มองเห็นเนี่ย
ครับ
อ๋อคนนี้เอาอกเอาใจรับใช้ทั้งๆที่การรับใช้คนนี้เนี่ยรับใช้เฉพาะเจ้านายคนนี้คนเดียว
ครับอืม
แต่กับคนอื่นนี่โอ้โหรีดนาทาเน้นเอาเปรียบเบียดเบียนสารพัดแล้วก็ให้ก็นี่ก็เห็นแก่ตัวใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม
มันแสดงถึงความเห็นแก่ตัวของทั้งลูกน้องคนนั้นแล้วก็ทั้งเจ้านายคนนั้นด้วยซึ่งไม่ควรให้มีในวงการการงานทั้งเอกชนและทั้งทางราชการและชาติประเทศจะเจริญขึ้น
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับปัญหาเรื่องของความเห็นแก่ตัวไม่ว่าเกิดขึ้นกับสังคมใดก็ตามนะครับสังคมนั้นย่อมยุ่งเหยิงตลอดเวลา อย่างที่ท่านพุทธทาสท่านได้พยายามสอนให้พวกเราลดละ ความเห็นแก่ตัวมาโดยตลอดนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าพวกเราลดละความเห็นแก่ตัวได้เชื่อว่าสังคมนี้ประเทศชาติของเราคงจะมีความสุขมากกว่านี้แน่นอนทีเดียว
สีตาพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันที่คาดกันว่ามีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรม มทานให้ไพศาลพิชิตชัย แปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปฐพี